ถามว่าสาวกถามว่าความทุกข์ในนรกมันประมาณไหน พระองค์บอกว่า พระองค์หยิบก้อนหินมาฝ่ามือหนึ่ง บอกเธอเห็นก้อนหินในฝ่ามือไหม กับภูเขาหินทั้งลูกโยมหันไปมองภูเขาก็ได้ภูเขาทั้งลูกกับแค่ก้อนหินในฝ่ามือ ต่างกันเยอะไหม เยอะท่านบอกทุกข์ที่สุดในมนุษย์เนี่ยคือก้อนหินในฝ่ามือ ทุกข์ในนรกนั้นคือภูเขาหินทั้งลูก ทีนี้นี่มันคืออุปมา แล้ว ก้อนหินในฝ่ามือเนี่ย มันเปรียบเทียบเป็นรูปธรรมในมนุษย์เนี่ยประมาณไหน พระองค์บอกอย่างนี้ ถ้าเธอเนี่ยถูกแทงด้วยหอกวันละ300เล่ม เช้า100กลางวัน100เย็น100ตลอดทั้ง100ปี ความทุกข์ขนาดนี้ แค่หินบนฝ่ามือเศษเสี้ยวในนรก ไม่ต้องพูดถึงเลยนรกเนี่ย ทารุณมาก พระองค์จึงบอกว่าสามคติข้างล่างเนี่ย พระผู้มีพระภาคตรัสว่าพระองค์ไม่เคยเห็นการจองจำอื่นใด ที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้ายยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกำเนิดฌานและเปรตวิสัย อย่าลงไปอีกเลยนะ